สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับติ๊กชนทิลาคนซื่อ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการที่บ้านห้วยสิบบาทตำบลเจริญธรรมอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่นี่นะคะนอกจากเป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีหมู่บ้านรักษาศีลห้านะคะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของเก่าแล้ว ยังเป็นที่ตั้งของกลุ่มพยาคารด้วยค่ะ แต่นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังดำเนินการในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลด้วย ซึ่งวันนี้นะคะ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่มีกิจกรรมเอามื้อสามัคคีณที่นี้นะคะ เราไปดูกันค่ะว่า วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง ตามติ๊กมาเลยค่ะ
กิจกรรมเอามื้อสามัคคี ณ หมู่ที่ 7 บ้านห้วยสิบบาท ตำบลเจริญธรรม อำเภอวิหารแดงในวันนี้ ได้รับเกียรติจากท่านวรวิทย์ ยอแสง นายอำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี มากล่าวต้อนรับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ ต่อด้วยท่านผู้ใหญ่จักรพันธ์ทรัพย์สมบูรณ์ เจ้าของแปลงโคกหนองนานะคะ ก็ได้มากล่าวถึงแรงบันดาลใจ แล้วก็กิจกรรมที่จะ ทำในวันนี้ค่ะ
ฝนเนี่ยเราจะห่ม หนาแค่ฝ่ามือตั้งฝ่ามือนอน ถ้าหน้าแล้งเนี่ยฝ่ามือตั้ง นะครับ ความหนาของฟาง นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นหน้าฝน เราห่มแค่ฝ่ามือนอนพอ นะครับ แล้วการห่ม เราจะห่มเป็นรูปโดนัท นะครับ เว้นนะรู้จักเนาะรูปโดนัทนะครับ เป็นวงกลม เราจะไม่ห่มชิดต้นไม้
เรามาฟังแรงบันดาลใจในการทำโคกหนองนาของท่านผู้ใหญ่จักรพันธ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์ทรัพย์สมบูรณ์หรือผู้ใหญ่ชาย นะครับ เจ้าของโคกหนองนาโมเดลบ้านห้วยสิบบาท หมู่ที่ 7 ตำบลเจริญธรรม อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ครับกิจกรรมในวันนี้ช่วงเช้าก็เป็นการ เวทีแลกเปลี่ยนนะครับ มีท่านนายอำเภอวรวิทย์ยอแสงนายอำเภอวิหารแดงนะครับ มา ต้อนรับคณะกสิกรรมธรรมชาติ หรือเครือข่ายโคกหนองนาโมเดล แล้วก็มีการให้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้เรื่องโคกหนองนาโมเดล ทำไมถึงจะเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ แล้วก็วิธีการ ห่มดิน ขุดคลองไส้ไก่นะครับ แห้งชามน้ำชามนะครับเป็นกระบวนการของโคกหนองนาโมเดล ช่วง 10 นาฬิกาก็ลงแปลงนะครับนำคณะ กสิกรรมธรรมชาติขุด คลองไส้ไก่ แล้วก็ปลูกพืชนะครับที่เตรียมไว้ แล้วก็ห่มดิน แล้วก็ แห้งชามน้ำชามนะครับในกิจกรรมที่ เราได้ทำในวันนี้นะครับช่วง บ่ายก็จะเป็นเวที ถอดบทเรียน ว่าที่ทำมามีอะไรที่ ข้องใจหรือ ประสบปัญหาตรงไหนนะครับเราจะใช้เวทีนี้ในการแลกเปลี่ยนกัน แรงบันดาลใจที่ทำให้ มีโคกหนองนาโมเดลในวันนี้เนื่องจาก ผมเองเป็นเกษตรกรมาตั้งแต่เล็กนะครับพ่อแม่พาทำเกษตรมาตั้งแต่เล็กแล้วก็ มีโอกาสนะครับมาเป็นผู้นำชุมชนมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วผมเองก็ชอบเกษตรอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับปัจจุบันก็ทำ ไผ่กิมซุงทำนา ปลูกมันสำปะหลังนะครับยังไม่เป็นรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล ก็ได้ไปดู งานในหลายที่นะครับในของเพื่อนบ้างของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติบ้างแล้วก็ได้ไปอบรมที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรีนะครับจำนวน5วันเลยเกิด แรงบันดาลใจ เกิดมีไฟขึ้นนะครับกลับมาได้ แปลงที่ดินของตัวเองในการทำโคกหนองนาโมเดลเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็เพื่อขยายเครือข่ายให้กับ ท่านที่สนใจในการทำ โคกหนองนาโมเดลนะครับเพราะว่าพื้นที่แถวนี้หน้าแล้ง ก็แล้งนะครับหน้าน้ำก็น้ำท่วมหลากนะครับ ก็น่าจะเป็นทางออกที่ในการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ ในอนาคตนะครับที่ศูนย์เรียนรู้บ้านห้วยสิบบาทหมู่ที่7ของเราก็จะมีการขยายนะครับเรื่องโคกหนองนาโมเดลเนื่องจากศูนย์เรียนรู้บ้านห้วยสิบบาทก็มีฐานเรียนรู้จำนวน13ฐานอยู่แล้ว แล้วก็โคกหนองนาโมเดลก็เป็นอีกฐานหนึ่งที่จะให้คณะศึกษาดูงานมาดูงานแล้วก็เราจะขับเคลื่อนครับให้เป็นรูปธรรมแล้วก็เห็นผลให้กับผู้ที่มาศึกษาดูงานได้ศึกษาดูงานที่นี่ให้ครบวงจร ครับท่านที่สนใจทำโคกหนองนาโมเดลนะครับเข้ามาศึกษา หาความรู้แล้วก็ แลกประสบการณ์กันได้ที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับมีอะไรก็ได้มาแลกเปลี่ยนกันมา แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับขอเชิญนะครับ ครับศูนย์เรียนรู้บ้านห้วยสิบบาทนะครับขอฝากพี่น้องกสิกรรมธรรมชาติและพี่น้องโคกหนองนาโมเดลหรือ ผู้ที่สนใจมาศึกษาดูงาน ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านห้วยสิบบาทหมู่ที่7ตำบลเจริญธรรม อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับศูนย์เรามีฐานเรียนรู้จำนวน13ฐานนะครับให้คณะศึกษาดูงานได้มาปฏิบัติจริงแล้วก็นำไปใช้ได้จริงนะครับ